ดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปบ้านหมอลำรัตนศิลป์นะคะ ตอนนี้ฝนตก ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ดูหน้าฝนตกก่อน เปิดกล้องหน่อยนะคะคุณพ่อขา
<laughs> มันเปิดมาได้แล้วก็ดูนี่ฝนตก โอ
ฝนตกแร้งแรงเลยนะคะ
เราจะไปได้ไหมล่ะลูก
ไปได้สิคะตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะคะ
หนูจะไปทำไมบ้านหมอลำ
เอาก็มาขึ้นเวทีเต้นกับพ่อ
<laughs>
วันนี้น้องเกลจะใส่ชุดคิตตี้ไปนะคะ
โอ
น้องเกล้มีรองเท้าตอกแตกด้วยนะคะ
อ้าวเหรอ
รองเท้าตอกแตกขึ้นเวทีกับพ่อ
อืม
เดี๋ยวหนูจะฟ้อนนะคะท่านผู้ชม
เอาไว้ฟ้อนเป็นด้วยเหรอ
ฟ้อนไหมคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไป
ทำนี้ก็ไปยกโอกาสก็เป็นนะคะ
โอ้ยกโอกาสด้วยโอ้มีโอกาสน้องเกลมีโอกาสนะยกโอกาสก็เป็นด้วย
ยกโอกาสแค่พนมมือแล้วก็กว้างออกแล้วก็ทำแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อ เหรอ
พี่ค่ะเคยทำไหมคะคุณพ่อจ๋า
พ่อก็ไม่เคยทำแล้วเนาะลูก แล้วหนูทำเป็นหนูทำไมไม่สอนพ่อด้วยล่ะ
เราแค่พนมมือแล้วก็กว้าง
อ๋อเหรอ
นี้
เออเออ พนมมือมันมีท่าอะไรบ้างท่าโอกาสแล้วก็ท่าอะไร
เราก็ท่าฟ้อนแล้วก็ทำ
นี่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 
ท่านี้เต้นมาจากเวทีหมอลำเด็ก
<laughs> เราจะไปหมอลำอะไร
หมอลำรัตนศิลป์ไกลๆนะคะคือหมอลำเก่าแล้วหมอลำใหม่คะพ่อบอก
ก็อยู่ขอนแก่นไงใช่ไหม
หมอแก่นรัตนศิลป์อันเก่าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับวันที่29ครับเขาจะทำการแสดง
การแสดง
ใช่บัตรราคา100 บาท
ใช่รีบไปรีบกลับ
ใช่
น้องเกลเตรียมชุดสวยๆไว้ข้างหลังรถแล้วนะคะ
มาให้กำลังใจน้องมิเกลด้วยนะครับ
ในช่องมิเกลวาลินบุญฝา
<laughs> ใช่เหรอใช่ช่องน้องมิเกลลินบุษา
มีช่องนนนี่มีกิจของพ่อด้วยนะคะ
เหรอ
ตอนใครอยากรู้ก็บอกน้องเกลเปิดให้เลยนะคะ
อย่าลืมไปทำอะไร
อย่าลืม ไปเต้นรัตนฟินกับน้องมิเกลแล้วก็คุณพ่อนะคะ
พ่อเป็นตัวอะไรลูก
พ่อเป็นตอนนี้พ่อ กลายเป็นพระเอกตอนนี้เมื่อคืน
เหรอ
เสาร์อาทิตย์นะพ่อเป็นพระตลกนะคะวันนี้พ่อจะเป็นพระเอก
โอ้พ่อเป็นพระเอกได้ด้วยเหรอ
เป็นพระเอกก็ได้ตอนนี้เราขอ กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบายพ่อจะขับรถแล้ว
โอเค อย่าลืม
ให้
กดอะไร
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเกมด้วยนะคะบ๊ายบาย
ที่ช่องอะไร
ที่ช่องนนนี่มีคีนะคะ
โอเคไปกันเลย
Let's go
ว้าว let's go สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>